เอาตังเลยตังเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มกลับมาอัดเสียงได้อีกครั้งแล้วนะครับ เนื่องจากช่วงก่อนที่หายไปเนี่ย เพราะไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไปนอนอยู่หลักสิบวัน ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ถามถึงด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านให้รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ ร่างกายของเราสำคัญมากจริงๆครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราไปรับชมคลิปผีในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงที่ชายคนหนึ่งได้เจอกับตัวในอพาร์ตเมนต์ของเขาเอง ซึ่งเขาก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เจอมาให้ผู้คนได้เห็นเหมือนกันกับเขา จึงได้สร้างหนังสั้นนี้ขึ้นมา จำลองในเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอในคืนนั้น โดยในช่วงเวลาตีสองชายหนุ่มได้ตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงียเพราะได้ยินเสียงดังแปลกๆภายในห้อง กลัวว่าอาจจะมีโจรเข้ามาบุกรุก เขาจึงได้หยิบไฟฉายและส่องไปรอบๆ แต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติเลย จึงคิดว่าจะกลับไปนอนต่ออีกสองชั่วโมงต่อมา เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะมีเสียงรบกวนดังขึ้นอีกแล้ว แต่พอมองไปแล้วก็ต้องขนลุกซู่ เนื่องจากได้มีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ปรากฏต่อหน้าเขาอย่างใกล้ชิดซึ่งลักษณะของผีตนนี้ก็ดูเละเทะบวมอืด กำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเข้า เธอถึงตามเข้ามาถึงในบ้านแบบนี้ เพราะเขาเองก็บอกว่าอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเจอเลย โรดอฟทราบมาว่าถนนสายนี้เคยมีอุบัติเหตุและมีคนเสียชีวิตอยู่หลายรายถึงขั้นว่าชาวบ้านต้องสร้างหุ่นจำลองขึ้นมาเพื่อใช้เป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิตแต่ก็ไม่รู้จุดประสงค์อื่นที่ลึกซึ้ง หลังจากใช้เวลาลงพื้นที่สำรวจเพื่อนของโรดอฟก็ได้ขับรถมาแจ้งว่าเจอหุ่นดังกล่าวแล้ว เมื่อเขาพาโรดอฟมาดูของจริงเจ้าตัวก็เกิดอาการขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เอาจริงเราก็ไม่รู้นะครับว่าชาวบ้านนั้นสร้างหุ่นนี้ขึ้นมาทำไม โดยลักษณะของหุ่นนั้นตัวหนึ่งจะคอขาดและอีกตัวก็คอยาวดูน่ากลัวพิลึกดูจากการแต่งกายของหุ่นแล้วก็อาจจะเป็นนักปั่นจักรยานที่คงเคยโดนรถชนจนเสียชีวิต
Mano, você não sabe o que aconteceu, cara. A hora que você viu que eu, você, você viu que já faz hora que você desceu, né?
Não, só te contar o que eu vi lá também. Eu, cadê você?
Mas deixa eu falar primeiro.
Hum.
Mano, eu tava vindo aqui, ó. Numa...
Aqui é a parte mais macabra agora, você vai ver, você vai ver por quê. Olha isso aí. Pô, tinha alguém aqui, ó. Atrás desse boneco aqui, ó. Na hora que eu parei o carro aqui, ó, olhando pra mim.
ใกล้กันนี้ก็มีเศษซากของสิ่งของมากมายพวกเขาคิดว่ามันคือร่องรอยของอุบัติเหตุ ขณะที่กำลังสำรวจกันอยู่ทั้งสองก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลกำลังวนเวียนอยู่ในความมืดรอบๆตัวพวกเขาจึงตกลงกันว่ากลับกันก่อนดีกว่า
Tá fazendo barulho alto.
Irmão, tô arrepiado. Eu acho melhor nós sair daqui.
Você acha? Eu tenho certeza. Ô, tá se aproximando.
Vambora. Vai, vai, Valdir, vambora. Não vou esperar pra ver, não. Vambora.
การเดินทางในยามค่ำคืนย่อมมีอันตรายเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งยิ่งเป็นถนนชนบทด้วยแล้วก็ยิ่งน่ากลัวและอันตรายมากหากว่าเราไม่คุ้นชินกับเส้นทาง คืนนั้นมีชายคนหนึ่งได้ขับรถแทรกเตอร์ออกมาจากไร่เพื่อจะกลับบ้านหลังจากที่เลิกงานแต่แล้วจู่ๆรถของเขาก็ได้หยุดลงเหมือนเครื่องมันจะเกิดอาการขัดข้อง ระบบตรวจจับวัตถุในรถแทรกเตอร์แจ้งเตือนว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้รถ แล้วเขาก็ได้เห็นเข้ากับชายร่างใหญ่ที่ยืนขวางทางเอาไว้ในมอนิเตอร์
Anyway, it's pretty cool. Oh, what the hell? No. No, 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 no.
แต่ว่าด้านหน้าของเขาจริงๆนั้นกลับมองไม่เห็นใครอยู่เลยสักคนเดียว หนุ่มเจ้าของรถแทรกเตอร์รู้แล้วว่าตนเองกำลังเจอดีเข้าเต็มๆจึงได้รีบตั้งสติและขับรถหนีออกมา ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับหนึ่งในเจ้าของช่องที่ชื่อว่าเดลที่เจ้าตัวได้เสียชีวิตลงแล้วจากโรคประจำตัวของเขาด้วยนะครับ โดยในวันนั้นเดลและเดวิดผู้ที่ชื่นชอบในการสำรวจโบสถ์ร้างที่นี่มากและทุกครั้งที่พวกเขามาก็มักจะพบเจอกับเรื่องหลอนๆแม้จะผ่านมาระยะหนึ่งแล้วทุกอย่างของที่นี่ก็ยังดูเหมือนเดิมคือเก่าและรกร้างตามธรรมชาติของมัน เดลเริ่มพูดให้ผีตนนั้นแสดงตัวออกมาและจังหวะนั้นเองที่จู่ๆมันก็ได้มีเสียงดังขึ้นจนกล้องอีกตัวที่ได้ตั้งเอาไว้สามารถจับภาพของหนังสือที่หล่นลงจากชั้นวาง
Glance at it, it looks like someone's sitting over there. Well, assume positions.
All right, so since we got the static cam set up, and stuff is always happening whenever we're like spread apart. Come on. I mean, do something. Come on, do something. You, you know, you know you wanna do something? Come on. Show yourself. Do something.
แล้วเหตุการณ์มันก็ยิ่งหลอนมากขึ้นเพราะทั้งเดลและเดวิดตอนนี้ได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังวิ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ตรงจุดนั้นพวกเขาทั้งสองก็มองไม่เห็นใครเลยถึงขั้นต้องร้องหาพระเจ้ากันอยู่บ่อยครั้ง
Oh, that's what I'm saying. It's just gonna run over there. That's what you, they don't care.
Oh my God! Oh my God!
Hey, what the hell was that? David.
ทั้งคู่สัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัยและในช่วงที่เดวิดนั้นได้หันกล้องไปยังห้องโถงกล้องของเขาก็ได้จับภาพของรูปร่างสีดำชนิดหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่เดวิดก็ไม่ทันได้สังเกตเห็นในตอนนั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นก็ยิ่งทำให้พวกเขาเชื่อว่าที่นี่มีวิญญาณเจ้าถิ่นอยู่จริงๆ ป่าช้าที่ครอบครัวผีจะเข้าไปกันในวันนี้ตั้งอยู่ในจุดหนึ่งของภาคเหนือติดขอบชายแดน ครั้งล่าสุดที่พวกเขามาที่นี่มีสมาชิกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณไอซ์ได้บนเอาไว้ว่าหากมีสปอนเซอร์เข้ารายการตลอดทั้งเดือนก็จะกลับเอาของมาถวายแก้บนให้คืนนี้พวกเขาจึงมาทำตามคำสัญญา หลังจากขั้นตอนจิปาถะเริ่มดำเนินไปใครในกลุ่มก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างจึงพากันชี้ให้หันไปมอง
นะช่วงนั้นเรามานะทุกท่านนะแล้วก็ ตอนกลับนะครับไอซ์บอกว่าถ้าเรามีสปอนเซอร์เต็มเดือน จะนำของมาไหว้ อันนี้ที่ผมจำได้
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนคนนั่งเหมือนคนนั่งเหมือนคนนั่ง นะผมบอกก่อนนะฮะไอซ์มานะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าได้สปอนเซอร์นะครับจะมาไหว้นะทุกท่านนะ
ก่อนที่จะเริ่มทำการไหว้ตอนนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นเมื่อทั้งหมดหันไปดูด้านหลังก็พบว่าเป็นเสียงของเก้าอี้ที่แตกหัก
ใจเย็นกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาตังเลยตังเลย ใครอ่ะ เหมือนคนนั่งแล้วนั่งหักเลยอ่ะ
พอทุกคนตั้งสติได้ก็เริ่มนำของไหว้ไปวางไว้ที่จุดหนึ่งสิ่งนี้คนเหนือจะเรียกกันว่าเฮือนน้อยแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเรียกว่าเสื้อวัดซึ่งหมายถึงเจ้าที่ประจำวัดตามคำเรียกของคนภาคเหนือเขานะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีข้าวของเครื่องใช้ที่คนนำมาถวาย และระหว่างนั้นชายคนนี้ก็ได้หันกล้องไปที่เมรุเผาศพซึ่งเขาได้สังเกตเห็นถึงรูปร่างของอะไรบางอย่างคล้ายคนที่กำลังนั่งอยู่บนบริเวณบันไดของเมรุ
พูดอยู่ครับไม่ได้ไม่ไม่
มา ฮะ
เหมือนคนยืนครึ่งตัวจริงๆนะ
เราเดินไปดูไหมให้มันทำนี้ก่อนเอ้ยเอาเสร็จเป็นที่ๆไปดีกว่า
นี่ นี่ฐานใช่ไหมอันนี้ครึ่งตัวแล้วก็ขา
นั่นนะดิเออ แต่กัน เออ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
บอกก่อนนะครับนี่คือวัดทางภาคเหนือทุกคนดูนะดูตัวเมนดูตัวอะไรนะ
อืมไอ้โก้
เออเออ
เฮ้ยกูกลัวจริงเนี่ย
เฮ้ย อ่ะเสร็จละไหว้เลย
หลังจากที่แก้บนเสร็จคุณไอซ์ก็เริ่มมีอาการแปลกๆคล้ายจะคลื่นไส้และหายใจไม่ออก เพื่อนๆเห็นท่าไม่ดีจึงพาเขาไปนั่งใกล้พระและนำสายสิญจน์มาพันให้พออาการค่อยๆดีขึ้นก็รีบพากันออกมาจากที่นั่น
โอเคโอเค อ่ะ ไอ้เป็นไงบ้าง ไอ้ เฮ้ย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 ปากมันแดงว่ะเฮ้ยไอ้ไอ้
ชายคนนี้มีอาชีพในการทำฟาร์ม ซึ่งฟาร์มของเขานั้นก็กว้างมาก คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังวางแผนงานของวันต่อไป เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากโรงนา จำเป็นต้องเข้าไปเดินสำรวจให้รู้ จนเมื่อมาถึงตรงจุดนี้ ก็ได้ยินเสียงโครมครามดังขึ้น ซึ่งมาพร้อมกับเสียงครวญครางของตัวอะไรบางอย่าง พอมองขึ้นไปด้านบนของอาคารเบื้องหน้า ก็สังเกตเห็นหัวของตัวอะไรที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ซึ่งสิ่งนั้นเองเมื่อเห็นเขาก็ตกใจและรีบกระโจนหนีทันทีเช่นกัน เรียกได้ว่าต่างคนต่างหนี จนเขาลืมไปว่าตนเองนั้นห้อยปืนติดมาด้วย และเขาก็ยังสงสัยว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือตัวอะไร แต่ที่แน่ๆมันคงไม่ใช่มนุษย์ และอาจจะเป็นต้นเหตุในการตายของสัตว์ในฟาร์มของเขา ชายอินเดียบุกเข้ามาบ้านร้างเพียงลำพัง เนื่องจากได้ยินข่าวมาว่าบ้านร้างหลังนี้ เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ และเธอได้จบชีวิตของตนเองลง สำคัญคือชาวบ้านแถวนี้ยังเห็นเธอวนเวียนใช้ชีวิตเหมือนปกติ แม้ว่าที่นี่จะร้างมานานหลายปีแล้วก็ตาม
ఒక్కడనే వస్తున్నా నీకోసం. సనా, ఫాతిమా ఎవరున్నారో తెలీదు, పైకి వస్తున్నా.
ช่วงหนึ่ง ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิง แน่นอนว่ามันทำให้เขาใจหวิวมาก เมื่อขึ้นไปตรวจสอบด้านบน เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ ผสมกับเสียงแก้วแตกที่ดังมาเป็นระยะ
హే, ఎవరది? ఇక్కడికి వచ్చేసరికి సౌండ్లు మాత్రం వస్తున్నాయి.
เมื่อตามหาต้นตอไปเรื่อยๆในที่สุดก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งในความมืดกำลังเดินขึ้นไปบนบันไดแต่พอชายหนุ่มได้วิ่งตามขึ้นไปดูรูปร่างสีดำนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว
Hey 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 guys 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 ఏదో బ్లాక్ షాడో వెళ్ళింది ముందు.
โรซาน่ารู้สึกได้ว่าบ้านของเธอตอนนี้ไม่ปกติแม้เธอเองกำลังจะมีลูกแต่คืนนี้เธอก็อยู่บ้านเพียงลำพังโน้ตบุ๊กของเธอเปิดเองซึ่งมันกำลังเล่นวิดีโอของเด็กทารกและดูหลอนๆยังไงพิลึกซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่ได้เปิดมันหลังจากนั้นเสียงตึงตังก็ดังขึ้นจากห้องด้านหน้าพอหันไปดูก็ต้องขนลุกซู่เนื่องจากได้เจอกับตุ๊กตาทารกตัวหนึ่งกำลังลอยขึ้นอยู่บนอากาศในความมืดก่อนที่มันจะตกลงมากับพื้น
Arrête, arrête, arrête.
หญิงสาวแข็งใจและไปเปิดไฟดูพบว่าข้าวของในห้องนั้นกระจัดกระจายซึ่งเป็นห้องที่เธอเตรียมเอาไว้สำหรับลูกน้อยเห็นท่าไม่ดีจึงว่าจะออกมาแต่จังหวะนั้นเองจู่ๆบานประตูของห้องก็ได้ปิดล็อกขังเธอไว้ตามมาด้วยเสียงของทารกปริศนาเธอตกใจมากและเลิกถ่ายคลิปทันทีเพื่อพยายามจะเปิดประตูหนีออกมาให้ได้สี่ยอดกุมารชาวกัมพูชารู้มาจากปากของคนในละแวกนี้ว่ามีผีหัวขาดปรากฏตัวอยู่บ่อยๆพวกเขาจึงสนใจที่จะเข้ามาพิสูจน์ทั้งหมดต้องเดินลัดป่าฝ่าดงเข้าไปไม่ต้องบอกคุณผู้ชมก็น่าจะทราบนะครับว่าป่าในบ้านเขาจะน่ากลัวขนาดไหน
Bố
ជិះដល់
Trời trời. Trời.
โดยตรงจุดนี้เองที่กล้องของหนึ่งในสมาชิกได้จับภาพจุดสีแดงที่เรืองแสงเอาไว้ ใกล้กันนั้นทั้งหมดก็ได้เจอกับเงาร่างของบางสิ่งที่มองเห็นอยู่ในระยะไกลถึงแม้จะมองเห็นไม่ชัดเพราะพวกเขาไม่กล้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้แต่ทั้งหมดก็บอกว่าสิ่งนั้นมีลักษณะคล้ายกับคนที่ไม่มีหัว
Ừ.
ចុយបាត់ហើយសៀមសៀមសៀមទេអូនអូនអូន
พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆจังหวะนั้นเองก็ได้มีเสียงประหลาดดังขึ้นทำเอาพวกเขาตกใจจนต้องวิ่งหนีกันไปคนละทางโชคดีที่หลังจากนั้นก็ยังตามหาและพากันกลับออกมาได้
Ui.
ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มพบเจอกับผีในบ้านมาคอยหลอกหลอนตลอดจึงได้พกสิ่งนี้เอาไว้เสมอเพราะเขาเชื่อว่าจะสามารถทำให้เขาปลอดภัยจากการโดนผีหลอกได้และในตอนนี้มันก็ดูจะสำคัญมากเลยทีเดียวเพราะเขาเพิ่งได้ยินเสียงตึงตังดังมาจากห้องใต้ดินเมื่อครู่พอลองเปิดประตูห้องใต้ดินออกก็ได้เห็นกับรูปร่างสีดำที่กำลังยืนจ้องมองมาที่เขาจากด้านล่างแต่หลังจากที่เปิดไฟดูแล้วจู่ๆสิ่งนั้นก็ได้เดินหายไปต่อหน้าต่อตาของเขาเพียงเสี้ยววิ
Come on, man. Shit. I know, bud. I'm not afraid, man.
ด้วยความที่มีของดีติดตัวชายหนุ่มจึงไม่รู้สึกกลัวเท่ากับครั้งก่อนๆเขาจึงได้พูดท้าทายให้ผีออกมาสุดท้ายแล้วในห้องใต้ดินนั้นก็ไม่พบเจอกับใครแบบที่เขาคิดเห็นก็กลัวไม่เห็นก็หลอนนะครับแบบนี้
Come on out, man. Oh, fuck yes, fuck yes. Hello.
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ